บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม พูดถึงเรื่องสวรรค์ หรืออัลญันนะห์ก็เป็นความสุข ที่เราโดยเฉพาะกับบรรดาผู้ศรัทธาได้ยินแล้วก็จะเกิดความสบายใจ และแน่นอนครับเรื่องของสวรรค์ก็เป็นสิ่งที่บรรดาผู้ศรัทธามีความหวัง ที่จะได้เข้าไปอยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเราพูดถึง บรรยากาศหรือโดยเฉพาะกลิ่นที่มีความหอมอยู่ในสวรรค์ก็คือเป็นสถานที่ดีมีกลิ่นหอม เราลองนึกถึงสถานที่อาจจะเป็นบ้านอาจจะเป็นโรงแรม ถ้าหากว่าเราได้ เข้าไปยังสถานที่นั้น โดยเฉพาะกับโรงแรมที่แบบ5ดาว7ดาวที่แบบหรูที่ราคาแพงๆเนี่ย เราก็จะเห็นว่าบางทีเปิดประตูไปเนี่ยก็จะมีกลิ่นที่หอมออกมา ซึ่งสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็แน่นอนครับ ก็จะมีกลิ่นหอม ซึ่งกลิ่นหอมนี้ นะครับก็จะทำให้เราเกิดความสุขอย่างที่บอกว่าได้กลิ่นอะไรที่มันเป็นกลิ่นหอมก็จะมีความสุขมีความสดชื่น ก่อนที่จะพูดถึงกลิ่นหอมที่บอกว่ามีแน่นอนในสวรรค์เนี่ย ถามว่าในดุนยาเนี่ยมีคนที่ เขาได้กลิ่นของสวรรค์หรือเปล่า ไม่ได้มีตัวบทที่รายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้นอกจากว่ามีหนึ่งตัวบท ที่พูดถึงว่ามีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งก็คือท่านอานัสอิบนุนะฎอร ในวันสงครามอูฮุด ก่อนที่ท่านนั้นจะเสียชีวิตหรือตายชะฮีดเนี่ยท่านได้พบกับท่านซะอิบนุมุอาซรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ซึ่งแน่นอนครับในสงครามอูฮุดก็เป็นที่ทราบว่าบรรดามุสลิมเสียชีวิตหรือตายชะฮีด70ท่าน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีซอฮาบะห์อื่นๆได้รับบาดเจ็บ ท่านอานัสอิบนุนะฎอรก็ต้องการที่แบบว่าจะสู้ ต้องการที่จะสู้กับศัตรูอิสลาม หรือกุฟาร์มักกะหรือกุเรชมักกะที่มายังเมืองมาดีนะห์ที่ภูเขาอูฮุด ซึ่ง ท่านอานัสอิบนุนะฎอรเนี่ยก็เจอกับท่านซะอิบนุมุอาซก็เลยบอกว่าอัลญันนะห์บอกสวรรค์ นะครับบอกว่าสวรรค์ก็หมายถึงฉันอยากได้สวรรค์ฉันต้องการสวรรค์ แล้วก็ขอสาบานต่อพระเจ้าของอันนัดก็คือสาบานต่ออัลลอฮ์นั่นแหละซึ่งเป็นพระเจ้าของอันนัดก็คือพ่อของท่านอานัส ก็คือสาบานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนีอาจิดูรีฮันญันนะห์ดูนะอูฮุดฉันได้กลิ่นของสวรรค์ที่ภูเขาอูฮุด ซึ่งนักวิชาการกลุ่มหนึ่งบอกว่า เรื่องนี้เนี่ยให้เอาไปตามตัวบทหรือว่า ฮากีก็หมายถึงเป็นกลิ่นของสวรรค์จริงๆซึ่งก็จะรู้ได้จากกลิ่นที่มันไม่ใช่กลิ่นปกติ วัลลอฮุอาลัมอันนี้คือกลุ่มหนึ่งจากนักวิชาการที่มองว่าเอาตามฮากีก็หมายถึงว่าท่านอานัสอิบนุนะดอรเนี่ยได้กลิ่นของสวรรค์จริงๆอันนี้ในดุนยา ส่วนในอาคิเราะห์ในสวรรค์แน่นอนครับก็บอกว่ามีกลิ่นหอม มีกลิ่นหอมแล้วก็เป็นสิ่งที่มันเกินที่เราจะ สาธยายหรือจะอธิบายได้มันก็เป็นกลิ่นหอมรวมถึงสิ่งต่างๆที่เราได้เตรียมไว้ให้ อัลลอฮ์จึงบอกว่าอิซารอไอตะซัมมะรอไอตะนะอีมันวะมุลกันกะบีรอ เมื่อเจ้ามองไปที่นั่นเนี่ยก็จะเห็นมีแต่ความสุขเท่านั้นนะ แล้วก็อาณาจักรอันกว้างใหญ่ไพศาล ความหอมก็หอมอย่างที่สุด นะสิ่งผลไม้หรืออาหารการกินก็ดีอย่างที่สุดที่อัลลอฮ์ได้เตรียมไว้ให้กับบรรดาผู้ศรัทธาอาหารต่างๆรวมถึงเสื้อผ้าอะไรต่างๆที่อัลลอฮ์ได้ มอบหรือได้เตรียมให้กับบรรดาผู้ศรัทธา ซึ่งท่าน อับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสเนี่ยบอกว่า ในดุนยากับอาคิเราะห์เนี่ยในสวรรค์เนี่ยมันไม่มีอะไรนอกเสียจากชื่อ หมายความว่า ชื่อมันเหมือนกันแต่ขนาดรสชาติกลิ่นสีเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ไลซะฟินญันนะติชัยอุนมิมมาฟิดดุนยาอิลลัลอัสมา ไม่มีสิ่งใดในโลกดุนยานี้เมื่อเทียบกับอาคิเราะห์นอกเสียจากอัสมะนอกเสียจากชื่อเหมือนกัน แต่สิ่งต่างๆหรือลักษณะที่ได้บอกไปแล้วเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเรื่องของกลิ่น ก็เหมือนอย่างที่บอกว่าคนเราถ้าได้กลิ่นแล้วเนี่ย โดยเฉพาะกลิ่นหอมมันก็จะเกิดความชื่นใจ เกิดความสุขในสวรรค์ก็มีกลิ่นที่หอม ซึ่ง ถ้าเราสังเกตนะครับสิ่งที่มันจะเกิดความสุขหรือจะเกิดความทุกข์ที่มันตรงกันข้ามกันแล้วแต่เนี่ย มันก็มาจากอวัยวะที่เราได้สัมผัสที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มาอย่างเช่น การมองของเราถ้าเรามองไปในสิ่งที่เราชอบเราก็จะเกิดความสุข ด้วยกับสายตาแต่ถ้าหากว่ามองไปในสิ่งที่ไม่ชอบมันก็จะเกิดความทุกข์เกิดความเดือดร้อนเกิดความไม่สบายใจนี่เรื่องของการมองเห็น กลิ่นก็เหมือนครับจมูกเหมือนกันก็ได้กลิ่นที่หอมกับกลิ่นเหม็น นะครับหูของเราก็เหมือนกันได้ยินสิ่งที่ดีหรือได้ยินสิ่งที่ไม่ดีที่ไม่ชอบหรือดังจนเกินไปก็ไม่ชอบ ถ้ายินสิ่งที่ดีๆชอบมันก็เกิดความสุข ลิ้นของเราก็เหมือนกันได้ ลิ้มรสชาติชิมอาหาร นะถ้ามันมีรสชาติที่อร่อยเราก็จะเริญอาหารเราก็จะกินได้เยอะ นี่คือความสุขจาก การได้ลิ้มรส เรื่องของลิ้น หรือในเรื่องของสัมผัสบางทีได้จับ ได้ลูบ อย่างเช่นได้กอดลูกได้กอดภรรยากอดสามีเป็นความสุข ได้ลูบหัวเด็กกำพร้าได้ลูบหัวลูกนะ จับศีรษะหรือลูบหัวของภรรยามันก็เป็นการสัมผัสแล้วเกิดความสุข ฉะนั้นนี่คือเรียกว่าอวัยวะต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาเนี่ยแล้วมันก็เป็นการสัมผัส ที่เราได้เกิดความสุขหนึ่งนั้นก็คือเรื่องของกลิ่นเรื่องของจมูกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้สามารถรับรู้ ซึ่ง แน่นอนนะครับอย่างที่บอกไปว่าสิ่งที่มันมีในดุนยาที่เราได้กลิ่นว่ามันเป็นกลิ่นหอมเราไปโรงแรมที่หรู นะครับเราไปในสถานที่ที่แบบว่าที่ดีที่ราคาแพงๆเนี่ยก็จะมีกลิ่นที่หอมเราสังเกตว่า น้ำหอมที่กลิ่นที่มันหอมแล้วก็มันติดทนนานเนี่ยเราจะสังเกตว่ามันก็จะมีราคาที่แพงบางทีขวดเล็กๆก็หลายหมื่น ใหญ่มาหน่อยนึง นะครับก็เป็นหลักแสนก็มี นี่แหละครับเนื่องจากว่ากลิ่นที่มันหอมบางทีป้ายนิดเดียวนี่ แล้วว่ากลิ่นเนี่ยฟุ้ง นะครับแล้วก็ติดทนนานบางทีซักไปแล้วหรือล้างไปแล้วที่มือเนี่ย บางทีล้างไปแล้วนะครับสองครั้งสามครั้งก็ยังพอมีร่องรอยหลงเหลืออยู่บ้าง มันอาจจะไม่แรงหรือกลิ่นไม่แรงเหมือนกับตอนแรกแต่มันก็ยังพอมีอะไรครับมีกลิ่นที่หลงเหลืออยู่บ้างนี่คือคุณภาพหรือน้ำหอมที่ดี ฉะนั้นเรื่องของกลิ่นหอมเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมไว้ในสวรรค์เนี่ยมีแน่นอน อย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึง เรื่องของ สุราที่บริสุทธิ์เนี่ย นะครับอัลลอฮฺบอกว่าสิ่งที่ผนึกมันเนี่ยก็คือมิสก สิ่งที่ผนึกมันเนี่ยคือชะมดเชียง ยุสกอนะมิรรอฮิกิมมัคตูมคิตามุฮูมิสกวะฟีซาลิกะฟัลยะตะนาฟะซิลมุตะนาฟิซูน อัลลอฮฺบอกยุสกอนะมิรรอฮิกิมมัคตูมพวกเขาจะได้รับได้ดื่ม จากสุราที่มีความบริสุทธิ์ นะรอฮิกิมมัคตูม คิตามุฮูมิสก สิ่งที่ผนึกหรือปิดสุรานี้ไว้เนี่ยเป็นมิสก ก็คือชะมดเชียงที่มันมีความหอม นะเป็นสุราที่บริสุทธิ์แล้วก็ผนึกหรือปิดไว้ด้วยกับมิสด้วยกับของหอมอีกทีหนึ่ง นี่มัน จะสดชื่นนี่มันจะดีขนาดไหนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ เช่นกันเหงื่อโดยทั่วไปของคนเนี่ยก็จะมีกลิ่นที่ไม่ปรารถนาครับ บางคนมีกลิ่นเหงื่อคำว่ากลิ่นเหงื่อเนี่ยทั่วไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีกลิ่น ที่ไม่หอมเนี่ย คนรังเกียจแต่ว่าจะกลิ่นแรงหรือไม่แรงอันนั้นก็อาจจะแล้วแต่บุคคลหรือในเรื่องของอาหารการกิน แต่โดยทั่วไปแล้วเหงื่อมันก็จะมีกลิ่นที่เหม็น แต่ชาวสวรรค์เนี่ยกลิ่นเหงื่อของเขาเนี่ยก็จะเป็นมิสเหมือนกัน เป็นชะมดเชียงเป็นกลิ่นหอมเหมือนกัน วารชฮุฮูมุลมิสกอย่างที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ารชของพวกเขารชฮูก็คือเหงื่อของพวกเขาเนี่ยจะเป็นมิสกเป็นชะมดเชียง ฉะนั้นสิ่งที่มันดูแล้วมันเป็นความสกปรกหรือกลิ่นที่ไม่ชอบไม่สวยงามในดุนยาเนี่ย พอเราเป็นชาวสวรรค์แล้วเนี่ยเหงื่อของพวกเขาเนี่ยที่บอกว่าเหม็นในดุนยาเนี่ย มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยนะครับ ไปวันนั้นหรือไปเป็นชาวสวรรค์แล้วนี่ก็จะมีกลิ่นที่หอมอย่างเช่นเหงื่อของเขาก็จะเป็นกลิ่นหอม สุราที่เป็นสุราบริสุทธิ์ก็จะผนึกด้วยกับมิสกชะมดเชียง นะครับแล้วก็ในสวรรค์ก็จะมีกลิ่นที่หอมเพราะมันจะสร้างบรรยากาศที่ดีให้เกิดขึ้นสร้างความสุขกายสบายใจ เราเห็นสิ่งที่ดีเห็นสิ่งที่ชอบเกิดความสุขได้ยินสิ่งที่ดีสิ่งที่ชอบนะครับได้ลิ้มรสสิ่งที่ดีสิ่งที่ชอบได้กลิ่นที่ดีมันก็เป็นความสุขที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดความเบิกบานเกิดความสบายใจฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อยากจะนำเสนอกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของสวรรค์บ้านที่เป็นที่นิรันดร์ที่มีความสุขที่อัลลอฮ์ได้เตรียมไว้ให้กับบรรดาผู้ศรัทธาแต่แน่นอนครับจะเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่เพียงแค่เพ้อฝันอยากจะเป็นชาวสวรรค์อยากจะเป็นชาวสวรรค์มันไม่เพียงพอแต่ถ้าอยากจะเป็นชาวสวรรค์หรือต้องการที่เป็นชาวสวรรค์นั้นจะต้องมีอีมาน อามานูวะอามิลุศศอลิฮัตศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและประกอบคุณงามความดีนั่นแหละครับก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ